ต้นหอมกับธุรกิจที่เราเปิดตัวไปอยู่ดีๆก็มีเรื่องที่แบบ
ค่ะ
ช็อก
จริงๆเกิดที่สาขาเชียงใหม่ไฮซิสเชียงใหม่ ก็เป็นร้านที่โด่งดังมากในเชียงใหม่เนาะแล้วก็สังเกตว่ายอดมันติดตัวแดงคือเขาจะมีการส่งยอดแบบ ทุกวันหมายถึงวันอะไรเงี้ยเราจะมียอดที่เราตั้งเป้าไว้ไฮซิสไม่เคยมียอดตัวแดงหรือต่ำกว่าตั้งเป้าที่เรา ต้องการมันหลายวันหลายวันมาแล้ว แล้วก็ ถึงวันที่พนักงานเขาทำความสะอาดนะหอมก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยมาติดตั้งแต่วันไหนช่างมาติดตั้งแต่วันไหนแต่เป็นวันที่เขาทำความสะอาดแล้วก็ยกโซฟาแล้วเขาก็เจอเขาก็จะแคปรูปมาแล้วก็บอกในไลน์กลุ่มว่าอันเนี้ยมันคืออะไรแบบเด็กไปเจอมาแต่หอมคิดว่าทางภาคเหนือเขาก็มองเป็นอย่างเดียวแหละว่าเป็นเรื่องของการทำของคุณไสยอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าฝั่งกรุงเทพก็จะ เวลาที่เราแชร์รูปเนี้ยฝั่งกรุงเทพก็จะบอกว่าแฮพีทแขกทำตกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยคือมีความลบหลู่ในระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นแบบเรื่องของภูมิศาสตร์ภูมิภาคกันไปในเรื่องความเชื่อ
ตรงนี้เราเชื่อไหมคะ
เอาจริงหอมเชื่อว่าไอ้วิธีการทำไสยศาสตร์มันมีมานานแล้วมันมีมาจริงแต่หอมไม่เชื่อว่าทำอะไรได้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรได้ ฉะนั้นเราทำให้คนที่เราเกลียดไหมอ่ะ หรือว่า ตอนนี้มีข่าวอะไรที่มันเป็นประเด็นกูเกลียดมึงกูทำของใส่ได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยหอมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรขนาดนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวมากเพราะเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว
แล้วเราจัดการหรือว่าแก้เคล็ดยังไง ต่อให้เรามีความเชื่อก้ำกึ่งแบบ
ก็จะมีฝั่งอาจารย์ทางเชียงใหม่แล้วก็มีอาจารย์เราเราก็ถามอาจารย์เราว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรถ้ามันเป็นเรื่องของมนต์ดำจริงๆทางตำราเงี้ยเขาจะว่าเป็นผมของผีตายโหง แล้วก็เทียนที่หักอย่างเงี้ยก็จะเป็นหักเพื่อให้เป็นรูปทรงอวัยวะเพศหญิงเพราะว่ามันไม่ควรเข้าไปอยู่ในนี้ สถานที่แบบนี้ต้องเป็นอวัยวะเพศชาย ก็คือเอาเราไปตั้งได้เลย <laughs> เราเป็นสัญลักษณ์สิ่งนั้น แต่ว่า ไม่มีผลกับคนที่เที่ยวแต่จะทำให้กับยอดธุรกิจตกทีเนี้ยพอพูดว่ายอดธุรกิจตกอ่ะไอ้มันดันตกจริงๆ งั้นก็ทำบุญทำอะไรไปตามที่เขาบอก แต่ ยอดก็ยังไม่ได้ขึ้นฉะนั้นมันพูดในเชิงวิทยาศาสตร์สำหรับหอมคือเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เชียงใหม่
แล้วก็มีกระแสข่าวที่ว่า สร้างประเด็น
สร้างคอนเทนต์ไม่มีกระแสข่าวนี้ค่ะไม่มีค่ะถ้าเห็นที่ไหนแปลว่าตาเราไม่ดีค่ะ
แต่ว่าคือเราก็คือไปเจอจริงไม่ได้มาเอามาวาง
ถ้า เจอจริงแล้วมีคนมากล่าวหานั้นขอให้ตลับนั้นไปอยู่กับคนคนนั้นด้วยเธอ สาธุ
อันนี้
ก็แช่งมาแช่งกลับ
จริงๆเราปรึกษาหมอดูเราว่ายังไง
เราปรึกษาจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่ให้ผูกใจอาฆาตเพราะว่าถ้าสิ่งนั้นนะถ้ามันเป็นตามความเชื่อว่าเป็นผมผีตายโหงจริงๆอ่ะมันก็จะมีวิญญาณของผีตายโหงใช่ไหมเขาไม่ได้รู้เรื่อง เขาไม่ได้รู้เรื่องและเขาไม่ได้ มีความอาฆาตกับเราเขาแค่ทำตามอะไรบางอย่างก็คือถ้าในฝั่งอาจารย์เราก็คือให้อโหสิกรรมแล้วทำบุญให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเราจะต้องมีการนิมนต์เจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเสริมทัพที่เชียงใหม่ไหม
ทำบุญค่ะหอมเชื่อว่าแค่ทำบุญทำสังฆทานทำบุญให้เขาแค่นี้พอแล้วหอมไม่เชื่อว่ามีอะไรที่สามารถ จะอยู่เหนือชีวิตที่เราลิขิตเองได้อะค่ะต่อให้ยอดตกก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจของเชียงใหม่ แต่ตอนนี้ยอดกำลังจะขึ้นแล้วเพราะมันได้กระแสแล้วไฮซิเชียงใหม่และบาร์โฮสหลายๆร้านไม่ต้องเป็นศัตรูกันนะคะขอให้เราทำมาค้าขึ้นด้วยกันเอาเชียงใหม่จงเจริญสาธุ
สาธุ
พิมพ์รับพร99มา
ไอ้เราเคยมีศัตรูหรือมี คู่แข่งไหมที่นู่นอะไรเงี้ย
ศัตรูโดยส่วนตัวไม่มีแล้วค่ะก็ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัตรูทางธุรกิจแหละไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเราไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันก็อาจจะเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือเนาะจริงๆอ่ะทุกๆธุรกิจอ่ะเรามีคู่แข่งทางธุรกิจอยู่แล้วค่ะ แล้วหอมก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ทำอาหารเสริมทำคลิปทำอะไรเงี้ยมันมีมาโดยตลอดอยู่แล้วเพียงแต่เป็นมิติใหม่ในเรื่องของพอเราไปย้ายอยู่ภาคเหนือแล้วมันมีเรื่องของการทำของไสยศาสตร์ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นมิติใหม่กับเรา
อย่างนี้ในส่วนของกรุงเทพเราต้องมีการระวังตรงนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ
ต้องมีการยกโซฟาขึ้นทุกอันไหมคะ
ยกทุกวัน
กรุงเทพหอมคิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องคุณไสยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราให้เด็กในร้านเราแก้ผ้าทั่วร้าน
เพราะของเราดีอยู่แล้ว
ของเราดีของดีแค่ไหนเจอของดีกว่า
แล้วอย่างนี้เราต้องเช็คบ่อยๆนะเผื่อจะแบบ
หลังจาก เช็คของ
เช็คของ
ใช่เช็คว่าเราจะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ย
หอมคิดว่าจากการที่หอมทำให้มันเป็นข่าวเนี่ยเพื่อเป็นการบอก คนที่ทำสิ่งเหล่านี้นะคะว่าวันนี้สิ่งที่ทำอยู่เรารู้แล้วถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยคุณทำใส่ใครแล้วมันไม่ดีระวังสิ่งไม่ดีมันจะย้อนกลับเข้าตัวหอมเชื่อว่าธุรกิจเราร่วมมือไปด้วยกันได้ทำเชียงใหม่ให้มันน่าเที่ยวก่อนดีกว่าค่ะ
หลังจากวันนั้นที่คุณซีกับคุณรัศมีแขกเขาไปยื่นเขาไม่ติดใจไหมอยากไปรับเพิ่มอะไรเงี้ยรับงานเพิ่ม
ค่ะ คุณซีน้องซีโร่
น้องซีโร่
น้องซีโร่ก็ตกใจเหมือนกันกับ ยอดดื่มใดๆนะคะ
150
แก้ข่าวนิดนึงเรื่องการทำคอนเทนต์ของน้องซีโร่ ซีไปทำ YouTube ของเขาอยู่แล้วแต่ part ของหอมคือซีมาแล้วอ่ะไปให้สุดในชีวิตซีจะมีโอกาสได้ยืนบาร์โฮสไหมในชีวิตมันคงไม่มีอยู่แล้วไหนๆมาแล้วอ่ะลองยืนจริงสักครั้งลูกค้าไม่รู้แล้วให้ประมูลจริงนั่งจริงก่อนที่ น้องซีโร่จะลงมายืนบนเวทีอ่ะเรามีการซักซ้อมแล้วว่าในบาร์โฮสเขาเล่นเกมอะไรบ้างสิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่คุณจะต้อง entertain แขกมีอะไรบ้างลองให้เขาซ้อมตั้งแต่ข้างบน แล้วปรากฏว่าพอลงมานั่นเป็นการประมูลจริงๆจากลูกค้าจริงๆเพราะตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจบที่เอมมี่ใครจะไปสู้
20 ดื่มแบบนี้นะ
เอมมี่20ดื่มคิดอย่างนั้นคุณตีคิดว่าไงวันนั้นคุณอยู่ในเหตุการณ์
เอาไม่
อ๋อ
คุณชื่อเลย
เอาเหรอ
เดินผ่านไปในวันนั้นในเหตุการณ์
จำหน้าได้ด้วยเหรอไฟมืดนะ
แต่วันนั้นพี่น้องซีโร่เขาทำได้ดีนะคะ
เป็นไงบ้างรถ
จีโร่ทำได้ดีประทับใจมากโดยปกติเวลาการประมูลดื่มมันเหมือนประมูลรถเนาะมันจะ
ร้อย เออ
bid ขึ้นที3ดื่ม5ดื่ม10ดื่มน้องซีโร่มาเริ่ม50แล้ว20ทำไมมันกระโดดไกลจังวะ30สักพักไป100ดื่มเราตกใจมากเอาวะ100ดื่มนี่จบแล้วล่ะไม่น่ามีแล้วอีกโต๊ะหนึ่งบอก150ไม่ได้ขึ้นเป็นทีละ10 20ด้วยนะเป็น150เราก็รู้สึกว่าโหบางทีเนี่ยของมันอยู่บนฟ้ามันไม่เคยเอื้อมลงมาถ้าวันนี้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องทำวิธีทางเพื่อให้อยู่ใกล้ชิดเราให้ได้มากที่สุด
เรียกว่าเป็นสถิติสูงสุดเลยใช่ไหมคะพี่หอม
หอมไม่แน่ใจว่าร้านเนี้ยสถิติสูงสุดเขาอะไรยังไงนะคะเพราะว่าหอมเพิ่งเข้ามาถือหุ้นแต่ว่าวันนั้นนะถือว่าพีคมากแล้วก็ยอดที่จบมาเราก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยซีซีวัดมามันก็ไม่เสียหน้าเนาะ
คือเปิดมาได้ดีแต่มันมีคนหนึ่ง
ค่ะ
บอยพิษณุ
อ่ายก
บอกว่าถ้าหอมเอากูไปกู200ดื่มการันตี
เออ
ไม่เอาค่ะ
เขายกมือไหว้เขายกมือไหว้สื่อแล้ว
แป๊บนึง แป๊บนึงเราต้องคิดนิดนึงเขาเสนอตัวขนาดนี้อะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอะ
เปื้อนร้าน
เอา
อาจจะมีคนที่เขาชอบแบบพี่บอยไง
แต่หอมไม่ชอบ ไม่อยากให้ยืน
แป๊บนึงเราจะใช้มาตรฐานผู้บริหารตัดสินแขกทุกคนไม่ได้นะ
ใครจะไปเลือกมัน
เฮ้ย
เขาการันตี200ดื่ม
เอาอย่างนี้บอยพิษณุอาจจะต้องต่อคิวเพราะว่าคิวรายชื่อ
อ๋อวันนั้นที่
อ่า
ที่จะมาเป็น celeb day ของเรา
เฮ้ย
ให้ตัวพ่อเขาเดินก่อน
อ่า
ตามเดอะสตา
ตั้มเดอะสตาร์ยืนจับมือคู่กับบอยพิษณุรอคิวไปก่อน
<laughs>
ยืนบนเวทีหรือหน้าร้าน
ใครก่อน ใครคิวตอนนี้คิวล่าสุดคือใคร
ขออนุญาตไม่บอกแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดตัวมาได้ฮือฮา
โอ้ย
อ่ะแล้วทำไมตั้มกับบอยไปซื้อไม่ดีตรงไหนทำไมผู้บริหาร
ต่อคิวต่อคิวก็คือ
คิวยาวไหมคะพี่หอมคิวยาวไหม
คิวตอนนี้คิวยาวอยู่ แต่ว่าเอาตัวดีๆเขามีอยู่มีพร้อมยืน
ไม่ดีตรงไหนสองคนเนี้ย
ทุกตรง
โอ้โห
ตรงไหนคือจุดดีก่อน
แต่ถ้าเขาการันตีว่า200ดื่มมากกว่า40วัตต์นะ
เอาให้ได้ 20ดื่มก่อน
เออ โอ้
ยืนเปลืองน้ำเปลืองแอร์ที่ร้าน
เนี่ยเราประมาทเขานะเดี๋ยวเขา
บูลลี่เหรอ
เออ
เอาเดี๋ยวดูตัวพ่อตัวแม่เขายืนก่อน
อ่ะไม่งั้นถ้าเราด้วยความที่ผู้บริหารเราจะแนะนำตั้มกับบอยยังไงถ้าจะต้องไปยืนตรงนั้นต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ให้ซ้อมรับรถก่อน
รับ
รับรถคนหนึ่งรับรถคนหนึ่งสับเยี่ยวก่อน
โอ
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศก่อน
้
เรียกว่าเรียนรู้ทุกอย่าง
ให้เรียนรู้ว่าโอเคการที่เราจะไต่เต้าขึ้นมาอยู่จุดเนี้ยหนูไหวไหมลูกอ่ะเดินขึ้นเวทีอะขาหนูสั่นก๊อบแก๊บแก๊บแล้วหรือยังลูก
ตอนนี้รายการคนคุ้นคนเหรอ
ชอบแทนตัวเองว่าลุงจะขึ้นเวทีแล้วนะร้องเพลงเนี่ยขัดใจมาก ชอบทำตัวแก่อะ
งั้นลุงก็รอไปก่อนเนาะ
ใช
อ่ะสุดท้ายฝากบาร์โฮสของเราค่ะ
่ ก็ฝากคาริคาริโชคชัย4นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเห็นหน้าตาเด็กเดี๋ยววันที่16เราจะพาน้องๆจากพัทยา
โอ้
ออกแฉ
พี่อ่าน
อ๋อโอเค
พี่อ่านออก
แล้วก็เรียนเชิญสื่อ ที่ไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่
ทำไมอ่ะ
ปิดกันผู้หญิงเหรอ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะทำไมดูร้อนตัวกันทุกคนเลย
หล่อนจะไปทำไมกัน เดี๋ยวหล่อนก็ทำเป็นอุ๊ยเขาจะมาแตะตัวหรือเปล่า
ไม่มีจ้าไม่มีจ้า
สู้ไหมสู้ไหม
ที่เดิม
ตายมาก
อ่ะฝากต่อ
ก็เรียนเชิญคาริคาริโชคชัย4นะคะแล้วก็ 6 7 8 กันยายนนี้เราจะ grand opening ที่พัทยาอาจจะขอพูดถึงคนในพื้นที่พัทยานิดนึงนะคะว่า หอมเป็นคนที่ชอบพัทยาแล้วก็เมืองพัทยามากชอบไปท่องเที่ยวหอมอยากมีเพื่อนที่พัทยานะ การที่หอมไปพัทยาครั้งนี้หอมอยากให้พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยว อยากให้เศรษฐกิจหรือธุรกิจที่นั่นน่ะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งรบกวนฝากเนื้อฝากตัวอย่ามองหอมเป็นคู่แข่งนะคะขอบคุณค่ะ